สวัสดีครับ ถ้าพี่เพื่อนๆเป็นแฟนไฟฉาย Ledlenser นะครับ ก็อาจจะเห็นในหน้าเว็บหลักของ Ledlenser แล้วว่า Ledlenser เนี่ยได้มีผลิตภัณฑ์นะครับ สายการผลิตซีรีส์ใหม่ของเจ้า P Series ออกมานะครับ แต่ Ledlenser เนี่ยจะเปิดตัวเป็นทางการพร้อมกันนะครับ ทั่วโลกนะครับ รวมทั้งประเทศไทยด้วยก็คือวันที่ 29 กันยายนนี้นะครับผม P Series เนี่ยมันเป็นซีรีส์คลาสสิกของ Ledlenser ครับ ถ้าใครที่เป็นแฟนไฟฉาย Ledlenser จะทราบดี เขาจะตั้งชื่อ P เนี่ยมาตลอด มันจะหมายถึงเป็นตัวมาตรฐานนะครับของไฟฉายที่ใช้มือถือนะครับ แล้วก็จะมี H Series ที่เป็นไฟฉายสำหรับคาดหัวนะครับ โดยคราวนี้ทาง Ledlenser เนี่ยออกไฟฉาย P Series ใหม่มานะครับ ซึ่งบนโต๊ะผมเนี่ยจริงๆยังไม่ครบเลยครับ มีหลากหลายมากกว่านี้อีกนะครับ แต่ก็เราไม่ได้ทำตลาดทุกตัวนะครับ เราจะเริ่มทำตลาดบางตัวก่อน เดี๋ยวจะไปบอกว่าเราทำตลาดตัวไหนบ้างนะครับ แต่ว่าผมแนะนำให้ดูว่ามีตัวไหนบ้าง เริ่มตั้งแต่พี่ใหญ่ซึ่งเราไม่มีของนะครับ ตัวเริ่มเลยก็คือไฟฉายรุ่น P21R นะครับ P18R นะครับ พวกนี้เป็นไฟฉายแบบบิ๊กบึ้มนะครับ สว่างมากๆนะครับ แล้วก็ใช้สำหรับติดรถนะครับ หรือว่าติดโรงงานหรือใช้ในการตรวจการต่างๆนะครับ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้เอาเข้ามานะครับ เดี๋ยวสักพักจะตามมา แล้วก็คู่2ที่เห็นก็คือเป็นเจ้า P7 นะครับ P7 เนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่ P7 ธรรมดาคือใช้ถ่านอังคลาย แล้วก็ P7 ที่ลงท้ายด้วยตัว R ตัว R ก็คือ rechargeable นะครับ ตัว P7R ก็ใช้ถ่านชาร์จขนาด 21700 นะครับ ก็เป็นถ่านชาร์จที่มันโตกว่า 18650 ความจุจะเยอะกว่านะครับผม แล้วก็มี P6R นะครับ อันนี้กล่องหายครับ กล่องให้มูซาเอาไปแล้วกล่องไม่มามีแต่ตัวนะครับ ก็ P6R ก็คือใช้ถ่านขนาด 18650 นะครับ แล้วก็เป็น P5 นะครับ P5 เนี่ยนึกง่ายๆก็คือถ่านไฟฉายขนาดไซส์ AA นะครับ มีตั้งแต่ P5 ธรรมดานะครับ แล้วก็ P5R ซึ่งเป็นตัวถ่านชาร์จนะครับ P4 ซึ่งเป็น pen light นะครับ มันจะแนวยาวๆเหมือนเป็นปากกานะครับ ก็ตัวนี้จะใช้แบตเตอรี่ขนาด 3A 2 ก้อนนะครับ ยาวๆนะครับ ก็จะเป็นเขาเรียก pen light เพราะว่ามันจะคล้ายๆเหมือนปากกาเวลาเราเหน็บเนี่ยมันจะยาวๆนิดนึงนะครับ แล้วก็มี P3 นะครับ ซึ่งก็มีเพียง P3R แล้วก็ P3 ธรรมดา ตัวนี้ก็ใช้ถ่านไฟฉายขนาด 3A 1 ก้อนนะครับ ถ้าเป็น P3R ก็จะเป็นถ่านชาร์จนะครับ แล้วก็ P2R อันนี้ก็เป็น pen light จิ๋วนะครับ ก็ใช้ถ่าน 3A นะครับเป็น recharge เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ตัวมันจะเรียบๆเป็น pen เหมือนปากกาเรียบๆยาวๆเลยนะครับ เนี่ยก็คือเป็นซีรีส์ใหม่ที่จะเปิดตัวในวันที่ 29 กันยายนนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูครับว่า ในประเทศไทยเนี่ยเราเปิดตัวไฟฉาย Ledlenser รุ่น P Series ใหม่เนี่ยเราเปิดตัวตัวไหนกันบ้างตามมาดูกันครับ คราวนี้มาดูแนวคิดครับว่าเจ้า Ledlenser New P Series ใหม่เนี่ยนะครับ มันมีความแตกต่างจาก P Series เดิมยังไงบ้างนะครับผมสรุปง่ายๆเป็น 3 คำครับ ก็คือ simple นะครับ durable แล้วก็ bright นะครับ จริงๆ ถ้า Ledlenser เนี่ยเขาใช้คำว่า brilliant นะครับ แต่ว่าผมว่ามันยาวหน่อยก็เลยใช้คำว่า bright นะครับ simple คือยังไง simple ก็คือ สวิตช์เนี่ยครับมันออกแบบให้ใช้งานง่ายๆเลยครับพูดง่ายๆว่า ไฟฉาย Ledlenser อย่างเป็นรุ่น P7R รุ่นเก่าเนี่ยนะครับ มันจะมีโหมด ซึ่งเราสามารถตั้งได้ ตามใจ ที่เราต้องการเลยครับ แต่ว่าคนทั่วไปบางทีมันซับซ้อนมากไปตั้งเนี่ยกดปุ่มโน้นกดปุ่มนี้นะครับ บางทีกดผิดขึ้นมาก็ไฟฉายก็เกิดล็อกขึ้นมาใช้งานลำบาก รุ่นนี้ออกแบบง่ายๆเลยก็คือ ถ้าเป็น P7R ใหม่เนี่ยครับใช้วิธีการเลือกนะครับเลือกโหมดเอาเลยนะครับ เลือกว่าจะเอาสว่างสว่างมาก สว่างกลางนะครับ สว่างกลาง สว่างมากนะครับเนี่ยครับใช้วิธีเลือกเอาปุ่มสวิตช์เอา แล้วก็ ล็อกได้นะครับ ถ้าเกิดไม่อยากใช้ไฟฉายก็เข้าปุ่มล็อกนะครับ นี่เป็น simple นะครับ ทุกตัวจะเป็นแบบ simple หมดเลยนะครับ durable นะครับ ก็คือ ทนทานกว่าเดิมครับ จริงๆ ถามว่าไฟฉาย P Series เนี่ยมันทนกว่านี้ได้ไหมจริงมันก็ทนสุดๆแล้วครับ คือกันน้ำระดับ IP68 นะครับ แล้วก็วัสดุเนี่ยเป็นอลูมิเนียมทนทาน แต่ Ledlenser ปีนี้มาพร้อมกับแนวรักโลกครับ กล่าวคือตัววัสดุไฟฉายอลูมิเนียม ตัววัสดุของไฟฉายเนี่ยที่เป็นอลูมิเนียมเนี่ย เป็นรีไซเคิล 75% นะครับ เพราะว่าเขาไม่ต้องการให้เอาเศษวัสดุอลูมิเนียมแล้วก็ไปทิ้งก็เสียดายก็เอามาทำรีไซเคิลใช้ มันอาจจะดูไม่ได้มันวาวเหมือนกับ Ledlenser รุ่นเก่าๆนะครับ แต่ว่าเราก็ช่วยกันรักโลกเรื่องนี้ขึ้นครับ แม้กระทั่งกล่องนะครับ ซึ่งโดนแซวตั้งแต่เอามาเลยก็คือบางคนแซวบอกว่าเหมือนกับไฟฉายมาจากเซินเจิ้นนะจากจีน ซึ่งกล่องเขาจะทำเป็นแนวแบบสี เรียบง่ายโทนเรียบง่าย แล้วก็พยายามตัดวัสดุ ที่จะทิ้งที่เป็นพลาสติกออกให้หมดเลย มันจะเป็นกล่องกระดาษล้วนๆแล้วก็บางๆนะครับ นี่ก็คือเป็นแนวที่เรียกว่า simple นะครับสองอันครับ อันที่ 3 ก็คือ Bright นะครับ คือ Brilliant ก็ง่ายๆครับ ไฟฉายทั้งทุกรุ่นของ Ledlenser P Series เนี่ยก็จะถูกเรียก up lumen นะครับให้สว่างนะครับ ความสว่าง boost สูงสุดเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวอันเนี้ยผมจะมีวิดีโอไปเจาะลึกในแต่ละรุ่นเลยว่ามันเพิ่มขึ้นยังไงบ้างค่าเท่าไหร่บ้างที่แตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวถ้าสนใจแต่ละรุ่นไหนเดี๋ยวก็ตามไปดูวิดีโอแยกย่อยแล้วกันนะครับผมแล้วอะไรที่แตกต่างและดีกว่ารุ่นเดิมอีกบ้างนะครับ อันแรกก็คือการใช้ระบบชาร์จที่เป็นเรียกว่าเป็น USB-C ครับ แต่ก่อนเนี่ยไฟฉาย Ledlenser เนี่ยจะใช้เป็นระบบ Magnetic Charger นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันเป็นข้อดีมากเลยก็คือมันกันน้ำได้ 100%นะครับ แล้วก็ ชาร์จง่ายก็เอาแม่เหล็กมาแปะปุ๊บก็เรียบร้อย แต่ว่า ไปไหนเราก็ต้องพกเจ้าสายชาร์จ magnetic ไปด้วย ถ้าสายชาร์จหายก็จะเป็นเรื่องวุ่นวายมาก แต่ว่า ด้วย Ledlenser เนี่ยก็ตัดสินใจเปลี่ยนเป็น USB-C นะครับ เนื่องจากเราทราบดีในยุโรปเนี่ยเขาบังคับให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยให้ใช้เป็น USB-C ทั้งหมดนะครับ Ledlenser ก็พัฒนา USB-C ที่กันน้ำได้ แล้วก็มีฝาปิดกันฝุ่นนะครับมานะครับ มันการใช้ USB-C ก็จะทำให้เราไม่ต้องห่วงเลยชาร์จจาก power bank นะไปอยู่ในป่าชาร์จจาก power bank ชาร์จจากอะแดปเตอร์ชาร์จจากอะไรได้ทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ไฟฉายบางถ่านไฟฉายบางรุ่นเนี่ยยังมีที่ชาร์จที่ตัวถ่านไฟฉายอีกนะครับ ถอดออกมานะครับ แล้วก็เอาถ่านไฟฉายนี้ไปชาร์จได้นะครับ ข้อพิเศษต่อมาสำหรับ 2 รุ่นที่เราทำรุ่นกลางก็คือเจ้า P5R นะครับ แล้วก็ P3R นะครับ อันเนี้ย ที่มันเด็ดก็คือมันเป็น Dual Power Source ครับ กล่าวคือ P5R เนี่ยอย่างที่ผมบอกมันเป็นแบตเตอรี่ขนาด AA นะครับผม ซึ่งถ้าเมื่อก่อนถ้าเราใช้เป็นรุ่นเก่านะครับ เป็นแบตเตอรี่ถ้าถ่านชาร์จหมดนะครับ เราก็ต้องไปหาถ่านชาร์จนี่มาเปลี่ยนนะครับ แต่นี้ไม่ครับ เป็น Dual Power Source ก็แปลว่าเราเอาแบตเตอรี่ alkaline 1.5 โวลต์เนี่ยมาใส่นะครับใช้งานได้ ความสว่างลดลงแบบเดิมแน่นอนครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ alkaline มันแค่ 1.5 โวลต์เท่านั้นเอง แต่ว่าใช้งานได้ครับ หรือแม้กระทั่งเอาแบตเตอรี่แบตชาร์จรุ่นดั้งเดิมนะครับ ที่มันเป็น 1.2 โวลต์นะครับ พวก Metal Hydride พวกนี้เอามาใช้ก็ใช้งานได้ครับ ผมทดสอบหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น มั่นใจได้เลยว่า ถ้าแบตหมดนะครับ ยังไงก็ตามก็ไปจิกแบตหาแบตสำรองที่เป็น alkaline มาใช้งาน ได้เลยนะครับ เจ้าตัว P3R ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เราก็สามารถใช้แบตเตอรี่ alkaline ขนาด 1.5 โวลต์นะครับ มาเสียบแทนได้ ซึ่งตัวนี้ครับผมบอกมันจะมี USB-C อยู่ที่ ตัวแบตเตอรี่นะครับ แบตหมดใช่ไหมครับ เราตัวนี้ไปชาร์จนะครับ เอาแบตเตอรี่ alkaline ใส่ไปใช้งานได้ก่อนนะครับตัวนี้ชาร์จเต็มก็เอามาเปลี่ยนเหมือนเดิมนะครับ ก็ทำให้เราไม่ต้องซื้อ alkaline เยอะ แต่ในขณะเดียวกันแล้วก็คือ เราก็มั่นใจว่ามีแสงสว่างใช้ตลอด แม้ว่าแบตตัวหลักไปถูกไปเอาไปชาร์จก็ตามนะครับผม อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากเลยนะครับ ในอย่างสมมติอย่างเจ้า P7 นะครับ P7R นะครับ ซึ่งมันสามารถเลือกได้นะครับว่าผมอยากจะเปิดเป็นหรี่นะครับ มันก็จะมีปุ่มหรี่นะครับเปิดให้ความสว่างกลางก็เลือกตรงกลาง ความสว่างสูงก็เปิดสูงได้เลยนะครับ อันนี้คือเลือกได้ดังใจนะครับแบบชาร์จ แล้วก็ถ้าจะล็อกก็หมุนแบบนี้นะครับ เป็นปุ่มล็อกนะครับ อย่างนี้กดไฟฉายไงก็ไม่ติดนะครับ เวลาเดินทางก็ใส่ปุ่มล็อกไปนะครับ เปิดหรี่นะครับ ผมเปิดหรี่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดผมต้องการฉุกเฉิน ผมกดตึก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 พร้อมกันก็จะกลายเป็นโหมดสว่างสุดเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ทำให้การใช้งานเนี่ยมันเรียบง่ายแต่สะดวกมากนะครับ ก็คือไม่ต้องมานั่ง ปุ่มไหนตั้งเป็นในสว่างสว่างมากสว่างน้อยนะครับ แล้วก็อย่างเจ้า P5R นี่ก็เช่นกันนะครับ ที่ผมชอบมากสุดเลยคือเปิดนะครับ เปิดเนี่ยจะเป็นโหมดหรี่ก่อน เพราะว่าผมไม่ชอบเวลาผม นอนอยู่ในป่านะครับ ผมจำเป็นจะต้องเปิดแสงไฟ ผมไม่ต้องการให้มันสว่างจ้าสุด ไม่งั้นมันจะทำให้คืนนั้นผมกลับไปนอนลำบากมากนะครับ ผมก็จะหาของก็จะเปิดโหมดหรี่ธรรมดานะครับผม แล้วก็ถ้าผมจะเปิดให้สว่างมากขึ้นก็คือกดซ้ำนะมันก็จะสว่างกลางแล้วก็สว่างเป็น boost มากขึ้นนะครับ แล้วก็เช่นกันถ้าเกิดมีเหตุฉุกเฉินนะครับ ผมกด 2 ทีติดกัน ก็ไปเป็นโหมดสว่างสุดเลยนะครับ ซึ่งจะสังเกตว่าใช้งานง่ายครับ คือ เป็นโหมดที่ถูกใจมากไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ สมกับชื่อ Simple อย่างแท้ True ก็สำหรับรายละเอียดของแต่ละตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะมีรีวิวเปรียบเทียบนะครับ ไฟฉายเปรียบเทียบกับรุ่น P Series เดิมนะครับ ให้ดูว่า ความเหมือนและความแตกต่างมันจากเดิมยังไงบ้างนะครับ ซึ่งผมเชื่อเลยว่าพี่เพื่อนๆซึ่งเป็นแฟนไฟฉาย Ledlenser นะครับ ชอบการกระจายแสงแบบ ระบบ Advanced Focus เนี่ยนะครับ แสงการกระจายเกลี่ยแสงที่เนียนนะครับ คุณภาพของไฟฉาย แล้วก็การรับประกันยาวนานถึง 7 ปีนะครับ ต้องชื่นชอบมันแน่นอนเลยครับ เจ้าไฟฉาย Ledlenser P Series รุ่นใหม่ครับผม